สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตัดหญ้าอีก แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ตัดเหมือนเดิม เราไม่ได้ใช้มีดเหมือนเดิมแล้ว วันนี้เราใช้เครื่องตัด ตัดกันสองคน นี่ เราเป็นคนจับ นี่คนหนึ่งก็ต้องเป็นคนจับ ส่วนอีกคนนึงก็ใช้เครื่อง นี่เครื่องแบบเครื่องตัดหญ้า นี่ตัดเลยชึกชึก แล้วมันก็คือมันจะตัดง่ายกว่าเดิมอ่ะ แล้วมันก็ไวขึ้น ตัดไปจ้า คนหนึ่งจับเนี่ยเอ็นเอ็นหน่อย คนนึงก็ตัดไป ตัดไปแล้ว เราก็เรียงเรียงว่าเดี๋ยวเราก็มาขนขึ้นรถอีกที วางวางไว้ ตัดวางวางไว้ ตัด คนตัดก็ต้องเร่งเครื่องให้เป็นนะ ตัดแบบถ้าเร่งไม่เป็นนะเคยแล้ว เคยเห็นคนที่แบบเร่งเครื่องไม่ไม่เป็นอ่ะ ตัดแบบแปลกแปลกตัดไม่ขาด เนี่ย อันเนี้ยคือเรารู้มือกันแล้วอ่ะ คนตัดเขาก็เก่งอ่ะ เขาก็จะเนี่ยแหละ ตัดเข้า คนนึงก็จับดึงปึ้งปึ้ง สบายไว จับไปตัดไปคุยกันไป ทำไปเรื่อยๆเพลินๆสองคนดูมันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ มันจะมาเหนื่อยอีกทีก็คือตอนยกขึ้นรถ <laughs> ยกขึ้นรถไถ เอากลับมาบดที่บ้าน ทำตัดกันดีจนกางเกงขาดเป็นตัวๆแล้วจ้ะ วันนี้เราก็ลืมใส่รองเท้าผ้าใบรองเท้าบูทมาอีก แต่ไม่เป็นไรรองเท้าคู่นี้มันก็แบบมันก็กันอะไรได้บ้าง เพราะว่ามันไม่ใช่รองเท้าสวมธรรมดาไอ้มันมันจะมีตรงหัวมันปิดเท้าเราด้วย ตัดให้วัวให้แพะให้แกะเหมือนเดิม ตัดไปจ้า หญ้ากำลังสวยเลยจ้า จริงๆเขาจะต้องให้ยาวกว่านี้อีกสักหน่อย แต่เราตรงนี้มันมันแบบมันอยู่ใกล้ด้วยหยิบง่ายจับง่ายเอาก่อนเลยจ้ะ ตัดกันสองคนสอง ตัดตั้งแต่กี่โมงอะแปดโมง เก้าโมงกว่าๆก็เสร็จพอก่อนจ้ะ แล้วเอามาบด เดี๋ยวว่าจะไปอีกทีรอบเย็นๆ เพราะตอนกลางวันมันร้อนอะตัดไม่ไหว เอามาบด เอามาบดในร่มก่อน ช่วงกลางวันแล้วก็เอามาบดในในบ้าน อืม ตัดกันไป จับกอนี้ให้ให้หมดกอแล้วก็ตัด เวลาหยิบออกมามันจะง่าย ค่อยๆทำกันไปจ้ะ ตัดไปเรียงไป เริ่มคันนิดหน่อย โอเคจ้า งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ